ครบรอบ หกสิบสี่ ปี กองอาสารักษาดินแดน กองอาสารักษาดินแดน กองกำลังหลักของกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของประชาชน และยังเป็นหน่วยสนับสนุนกำลังทหารในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ
เลือดเนื้อกระเซ็น แดงฉานอาบหวานทองไทย
จากประชาชนผู้คนทั่วไปที่สมัครใจเสียสละตน รับใช้ประเทศชาติมาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
เพื่อลูกหลานไทยกินอยู่อาศัยกันอย่างลมเย็น
จะต้องเข้ารับการฝึกระเบียบ วินัย ความรู้ และทักษะ เพิ่มสมรรถนะทางยุทธวิธี ให้มีความพร้อมเป็นกำลังสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลไปสู่การแก้ไขปัญหาของชาติ และสร้างสุขให้แก่ประชาชน การป้องกันประเทศเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน เป็นแนวคิดของประชาชนนักสู้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน กำหนดให้จัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกระทรวงมหาดไทยขึ้น จึงได้ถือเอาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน กองอาสารักษาดินแดน แบ่งโครงสร้างและสายการบังคับบัญชาออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ภารกิจหลักกองอาสารักษาดินแดนได้แก่ การดูแลช่วยเหลือประชาชนในยามสงบ และสนับสนุนหน่วยกำลังหลักในยามศึกสงคราม ในยามสงบนั้น กองอาสารักษาดินแดนจะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยต่างๆ เช่น อุทกภัย วาตภัย ภัยหนาว ภัยแล้ง เฝ้าดูแลและป้องกันการรุกล้ำในรูปแบบต่างๆ ตามเขตพื้นที่แนวชายแดนโดยรอบของประเทศ
ส่วนหลัง
ป้องกันกลุ่มเสี่ยงมิให้เข้าไปข้องแวะยาเสพติด ปราบปรามผู้ค้าผู้เสพยาเสพติด และบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด สนธิกำลังกับหน่วยอื่นในการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
เข้มแข็ง ช่วยรัฐเสริมแรงเพื่อไทยทั่วทุกแห่งหน
จัดระเบียบสังคมในพื้นที่เสี่ยงต่ออาชญากรรม
ตำรวจขอทหารอดทน คือนักรบประชา
ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์
รักษาดินแดน
และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในยามศึกสงคราม สถานการณ์ที่มีความรุนแรงหรือในพื้นที่ที่มีการสู้รบ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนก็มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน และสนับสนุนหน่วยกำลังหลักในการป้องกันอธิปไตยของชาติ ในหลายครั้งที่สถานการณ์รุนแรงนำมาซึ่งความสูญเสีย เหล่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนก็พร้อมจะปฏิบัติภารกิจ ถึงแม้จะเป็นพื้นที่อันตรายหรือห่างไกล เพื่อความสุข ความสงบของประเทศชาติและประชาชน ก็พร้อมอุทิศตนเสียสละตลอดเวลา
ปวงข้าอส ขอตั้งสัจจา จะปกป้องพารา จนสิ้นใจ เลือดวีรชน นักรบประชาชนไทยพื้นธงไตรรงค์ห่มกายฉันหยุดรับใช้แผ่นดิน
มีผู้คนมากมายในสังคม ต่างใช้ชีวิตกันไปตามหน้าที่และวิถีทางแห่งตนเอง
เลือดวีร
มีเพียงผู้คนกลุ่มเล็กๆที่ยอมเสียสละอาสามาเพื่อทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชน
สายพันธุ์นักสู้ยิ่งใหญ่
ให้มีความสุขและปลอดภัย
จะปกป้องไทยและองค์ราชัน